ชรวิเชียรแต่ขอความเห็นใจนะครับในค่ำคืนนี้ให้กับน้องนุ่นนะครับ เสียงอาจจะแหบแห้งไปบ้าง เพราะว่าทำการแสดงทุกคืนโดนฝนมาบ้างนะครับ ฟังจากน้องนุ่นเนตรชนกเพชรวิเชียร
แฟนฉันไม่ต้องหล่อ เอาพอไปวัดเพ็ญแพ ถ้าไปวัดใสสายควงได้ไม่อายพระแน่ ไม่อยากเจอแดน ของใคร ตอนนี้มีหน
ปุ่รบมือดังๆต้อนรับน้องนุ่นหน่อยครับ
มๆมาลุมมาเร้าเอาใจ ล้วนแต่เจ้าชู้ปลูดปลา มาดาราหนังไทย เลยตัดสินใจ ยากเย็น
โอกาสน้องสีฟ้าครับ
โสดไหม หน้าหนาวเนื้อสาวทั้งตึงทั้งเต้น บางคืนฉันนอนสะดุ้งจนสายมุงขาดกระเด็น คิดจะมีแฟนเล่น สักคน ปี นี้ แฟนฉันไม่ต้องหล่อ
ชุบและซับซับ
ขอให้นิสัย ดีๆอย่าเจ้าชู้ลับหลัง มีคลั่งสุรานารี ดูใจ2 ปีแต่งเลย ขออภัยนะ
เสียงอาจจะแหบแห้งไปนะคะน้องนุ่น แฟนไม่ต้องหล่อแต่แฟนตาตีได้ไหมอะ
ลองช่วยหน่อยนะ
ขอไปทางด้านเสียงนะครับอาจจะแหบแห้งไปบ้างเพราะทำการแสดงทุกคืนนะครับมาเป็นเดือนแล้วนะครับ
เมื่อสอดมาลายหน้าหนาวเนื้อสาวทั้งตึง ทั้งเต้น บางคืนฉันนอนสะดุ้ง จนสายมุง ขาดกระเด็น
ยังไงจ๊ะ
คิ ดจะมีแฟนเล่น สักคน ปี นี้ แฟนฉันไม่ต้องหล่อ ขอให้นิสัย ดีๆอย่า เจ้าชู้ลับหลัง
เต้นช่วยแล้วกันนะ
มีคลั่งสุรานารี ดูใจ2 ปีแต่งเลย
ยอดหญิงปริชาติครับระบาดเป็นคุณหญิงหนอดทิ้งน้องหน่อย
ไอ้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 
ฮิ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 จะฮิฮิฮิ
โอ้ คุณแม่ คุณแม่คะ
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยว
เฮ้ย คุณแม่
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันเป็นยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คุณแม่เต้นมากไม่ได้นะคะ
น้องน้อยแม่จะออกลูก
อย่าเต้นเยอะค่ะคุณแม่กระโปรงสั้น
ปานันปานันลูกแม่
ค่ะคุณแม่
ดูสิเสียงแหบแห้ง ไปทำอะไรมาลูก
ลูกหนันไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะตื่นมามันก็เป็นแบบนี้เลยค่ะคุณแม่
น่าสงสารเหลือเกินเดี๋ยวแม่น่ะจะพาไปหาหมอนะลูกนะ
คุณแม่คะคุณแม่เนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะเพราะว่าลูกสาวของคุณแม่คนนี้ปานันเนี่ยไม่เคยทำให้คุณแม่เสียใจอยู่
น้องฟ้ารับรางวัล
ใช่ค่ะ
แล้วเพราะว่าคู่ครองของปานันถ้าหากว่าปานันอยากจะมีคู่ครองสักคนหนึ่งคนผู้ชายคนนั้นเนี่ยจะต้องมีดาวประดับบ่า
ใช่ ถูกต้องค่ะ
มียศถาบรรดาศักดิ์เป็นถึงเจ้าคนนายคนเป็นถึงผู้นำคนไอ้พวกตลาดล่างในปานันไม่มองแน่นอนค่ะ
ใช่ค่ะ ไม่เอาค่ะ
เก่งมากเลยลูกหนันของแม่แต่จริงๆแล้วเนี่ยปาหนันแล้วก็มองใครไม่ได้แล้วลูกนอกจากป๊าป๊านะลูก
คุณแม่
ขอบคุณครับสำหรับรางวัลน้ำใจที่มอบให้กับน้องนุ่นนะครับแล้วก็ศิลปินของเรา
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
คุณแม่เร็วๆค่ะ
เดี๋ยวค่อยดูนะเดี๋ยววันนี้
ใช่
ป้านันจะบอกเรื่องพี่วาสนาให้แม่รู้เลยให้แม่ไปจัดการเลย
ฟ้องไปเลย อะไรคุณแม่เร็วๆค่ะคุณแม่ค่ะคุณแม่ค่ะเร็วๆค่ะคุณแม่
คุณแม่
แป๊บลูกแป๊บลูกรางวัลแม่มันเยอะเกินไปแม่หยิบนานหน่อย
เอาละ เดี๋ยวเรารีบบอกแล้วเรารีบไปกันเลยไปหาหมออ่ะ
โอ๊ย
ไปแล้วป้าหนัน
คุณแม่คะ
ใช่ค่ะ
มาค่ะคุณปานันติดให้ไหมคะ
ไม่เป็นไรลูกป้าหนัน บอกคนดูหน่อยสิลูก
ทำไมจ๊ะ
ให้แม่1,000มา3 วันแล้วแม่ไม่ได้แกะอะไรติดอยู่พวงเดียวนะลูก <laughs> ไม่มีเพิ่มนะลูกเอ้ย
ไม่เป็นไรคุณแม่เดี๋ยวเขาก็เล็งเห็นถึงความตั้งใจเองแหละค่ะคุณแม่คะ
ใช่ค่ะ
คุณแม่ไม่ต้องห่วงนะคะเพราะว่าปานันคนนี้เนี่ยไม่มีวันทำให้คุณแม่เสียใจเด็ดขาดแต่ลูกสาวคนเดียวของคุณแม่ที่จะทำให้คุณแม่เสียใจมีอยู่แค่คนเดียวเท่านั้นแหละค่ะ
ดีมากลูก ป้าหนันป้าหนันพูดแบบนี้หมายความว่ายังไงลูก
คุณแม่ยังไม่รู้อะไรอีกเหรอคะเวลาปานันนะ กับ
ใช่ค่ะคุณแม่ค่ะหนูนี่ปานินเห็นมากับตา
เดี๋ยว
เดี๋ยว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 
นะคะ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อค่ะไปถึงลูกคุณหญิงคุณนายอะไรอะไปกอดรัดฟัดเหวี่ยงกับเด็กวัดเด็กวาดาสลาหกผ้าไปว้าย
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเนี่ยเป็นใครเนี่ยมาพูดกูเนี่ยมึงเป็นใคร
ลืมตัวดูว่าเป็นปาหนัน
ฟ้องก่อนเลย
แม่มึงพูดขนาดนี้มึงไม่ต้องเป็นปาหนันแล้วมึงเป็นผู้หญิงหนอดเลยไหมล่ะ
คุณแม่คะ ก็พี่วาสนาเนี่ยสิคะตอนเนี้ยไฟต่ำแอบคบค้าสมาคมกับไอ้บุญนำเด็กวัดค่ะคุณแม่
ตายแล้ววาสนาเนี่ยนะทำตัวแบบนี้
ก็นั่นนะสิคะ
ถ้าหากว่าเป็นแบบนี้หนันลูกไปกับแม่ลูก
ไม่ได้ค่ะ ปานันพาคุณแม่ไปไม่ไหวแล้วค่ะตอนนี้
ทำไมล่ะลูก
เดี๋ยวปานันจะต้องไปพารากอนต่อค่ะไปซื้อของ
ไป
ไปซื้อกระเป๋าที่พารากอนนัดเพื่อนเอาไว้ค่ะ
แล้วแม่ล่ะลูก
แม่ไปดูเองเลยค่ะ
แม่ไปคนเดียว
ใช่ค่ะไปดูเองเลยค่ะ
หนัน
เดี๋ยวพาปาหนันไปฉีดยาก่อนนะคะ
หนันลูก อ้าวอีฟ้าเด่นดูสิทิ้งฉันไปทั้งสองคนเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวเรื่องเนี้ยฉันคุณหญิงหนอดที่น้องน้อยเนี่ยจะเป็นคนจัดการเอง
ท่านผู้ชมครับปาหนันนั้นได้ลาแม่ไปคุณหญิงหนด ฉากนี้มาพบกับคู่พระนาง จากดินแดนแคว้นเขาวังเพชรบุรีครับ พระเอกน้องโฟเหนือฟ้าและน้องบิวทิติรัตน์ ขอเสียงปรบมือคู่พระนางนี้ครับ น้องโฟรับบทบาทเป็นเจ้าบุญนำเด็กวัดเด็กวา ส่วนน้องบิวเป็นวาสนาลูกสาวคุณหญิงหนด
ตากับใจ ให้คะแนนตรงกัน คือเธอเท่านั้นคนที่ฉันฝันหา โชคดีที่เจอพบเธอเป็นวาสนา เมื่อเธอมายืนตรงหน้า เหมือนดังนางฟ้า มาไกล
มองส่วนไหน ได้เห็นคือความงามตากลมคมคำผมเส้นงามดังไม้ หุ่นก็พอดี ยิ้มมีมนต์คลังสั่งใจ น่ารักเมื่อยามชิดใกล้ ทำให้ใจ ฉันมันเต้นแรง
นางเอกมีใจ ขอยกให้เธอคนเดียว ไม่ให้ ใครเกี่ยวสักเสียวก็ไม่ ยอมแบ่ง
บทคนรักฉัน ต้องเธอเท่านั้นแสดงหากยอม